อ่ะสวัสดีครับน้อง ตานี้เนี่ยเราก็จะมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ การตะลุยข้อสอบเจนเคมนะครับออนไลน์ในบทไฟฟ้าเคมีนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ สำหรับไฟฟ้าเคมีเนี่ยพี่ก็ยกตัวอย่างข้อสอบออนไลน์มาหนึ่งข้อแล้วกันนะครับอ่ะ เขาบอกว่าปฏิกิริยาต่อไปเนี้ย ให้สมการมานะครับมี delta H เท่ากับลบหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะครับ delta G เท่ากับลบหนึ่งหกศูนย์หกกิโลจูลเนี่ย กำหนดค่าฟาราเดย์มาให้ เก้าหกห้าศูนย์ศูนย์ เขาบอกว่าจงหาค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ที่สภาวะมาตรฐานนะครับในหน่วยโวลต์จากข้อมูลต่อไปนี้ อย่างแรกเลยนะครับ เราจะต้องจำสูตรให้ได้ก่อนนะครับสูตรตัวนี้ก็ถูกสอนอยู่ในคอร์สหลักหรือไม่ก็ของอาจารย์ก็สอนนะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างค่า delta G นะครับ กับ E ศูนย์ เซลล์จะมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้ นี่ delta G เท่ากับลบ เอ็น เอฟ แล้วก็ E ศูนย์ เซลล์นะครับ นะ ตอนนี้ โจทย์เนี่ยต้องการหาอะไร สำหรับโจทย์เนี่ยนะครับโจทย์ต้องการหา E เซลล์ตัวนี้ที่พี่ขีดเส้นใต้เนี่ยโจทย์ต้องการหาตัวนี้ถูกต้องป่ะ เราก็ต้องแทนค่าตัวเลขกันอื่นลงไปเพื่อที่จะหา E ศูนย์ เซลล์สังเกตดูว่ามันจะมีค่าหลอกมาด้วยนะครับบางค่าก็ไม่ได้ใช้งานไม่ใช่ว่าอาจารย์ให้มาทุกค่าแล้วต้องจับไปยัดใส่นะข้อสอบออนไลน์มันมีหลอกเยอะนะครับตัวนี้ ตอนนี้เนี่ย เราก็ย้ายข้างใช่ไหมเราต้องการหาค่า E ศูนย์ เซลล์เฉยๆนะครับ delta G เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือลบหนึ่งหกศูนย์หกนะครับติ๊กไปลบหนึ่งหกศูนย์หก แต่ว่าเราจะต้องทำให้มันเป็นจูลนะครับแต่ว่า delta G ของเราเนี่ยหน่วยมันเป็นกิโลจูลอยู่ถูกต้องป่ะเพราะฉะนั้นทำให้มันเป็นจูลเนี่ยเราก็ต้องไปคูณด้วย หนึ่งพัน นะครับนี่ ลบ n n ก็คือคอรนอที่มันได้จากสมการรวมนะครับเป็นคอรนอของอิเล็กตรอนนะครับถามว่าเวลามันรวมกันเนี่ยมันจะใช้อิเล็กตรอนกี่ตัวเนี่ยเราสังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตจากตัวนี้ก็ได้อลูมิเนียมเนี่ยง่ายสุดใช่ไหม ถ้าเกิดว่า เอ แอล เนี่ยกลายเป็น เอ แอล สามบวกเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวกับการคายอิเล็กตรอนเนี่ยไปสามตัวถูกต้องไหมครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยมันดันมีตัวเลขหน้ามวลเป็นสองเนี่ยแสดงว่าสมการเนี้ยมันต้องเกิดการเอาสองเนี่ยเข้ามาคูณถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเอาสองเข้ามาคูณเนี่ยสองคูณสามแสดงว่าอิเล็กตรอนเนี่ยต้องเป็นหกอิเล็กตรอนมันถึงจะรวมเป็นสมการรวมได้นะครับ ส่วนวิธีขั้นตอนยังไงอันนี้พี่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับ อาจจะถือว่าทุกคนเคยเรียนมาแล้วหรือว่าใครที่เรียนกับคอร์สหลักของพี่ก็จะได้ สูตรเทคนิคตัวนี้ไปนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้คือคอรนอของอิเล็กตรอนนะครับ n ก็เป็นเท่าไหร่ n ก็เป็นหกถูกต้องไหมครับนี่ นี่นี่ไงเอามาใส่ตรงนี้เลยปาด n เป็นหกนะ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย f เท่าไหร่ข้อนี้ f ค่าคงที่ของฟาราเดย์ให้มาเท่ากับ เก้าหกห้าศูนย์ศูนย์ นะครับนี่เขียนไป เก้าหกห้าศูนย์ศูนย์ นี่แล้วก็เป็น e ศูนย์ เซลล์ถูกต้องไหมครับ อ่า พอเสร็จแล้วเนี่ยย้ำนิดนึงนะเวลาที่น้องจะทำข้อสอบ online เนี่ยเราพยายามย้ายตัวเลขมาให้อยู่เป็นตัวเลขเดี่ยวๆก่อนแล้วก็ตัวแปรให้มันอยู่ต่างหากแล้วกดเครื่องคิดเลขทีเดียวถ้าน้องคิดทีละขั้นทีละขั้นเนี่ยนะครับยังไงก็ทำข้อสอบไม่ทันนะ ตอนนี้เนี่ย พี่ก็ย้าย e cell ให้มันอยู่ข้างเดียวถูกต้องป่ะนี่ย้าย e cell ไป นี่แล้วก็เอาเทอมเนี้ย เอาไปหารข้างใต้เทอมนี้ถูกต้องไหมครับมันก็จะกลายเป็น e cell เท่ากับลบหนึ่งหกศูนย์หกนะครับ อ่าคูณ หนึ่งพัน นี่แล้วก็หารในเทอมนี้ หารลบหกนะครับ แล้วก็ เก้าหกห้าศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ นี่ อ่าตัวนี้หกนะอ่า พอเสร็จแล้วตอนนี้น้องก็กดเครื่องคิดเลขเอาข้อนี้ e ศูนย์ เซลล์ออกมาเนี่ยมันจะต้องได้เป็นบวกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าลบกับลบมันหารกันถูกต้องไหมเออกลายเป็นบวก เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวพี่ขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นป่ะขนาดแค่กดเนี่ยยังแทบไม่ทันเลย ออกโคตรโหดนะครับข้อสอบ online เนี่ยไม่ธรรมดาแต่พี่คิดว่ามันน่าจะพัฒนาง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเทอมที่แล้วเนี่ยแทบไม่มีใครทำได้เลยนะครับ อ่ะโอเค ออกมาแล้วเนี่ยคำตอบออกมาพี่จะได้ออกมาเท่ากับ สองจุดเจ็ดเจ็ด นะครับและค่าเนี่ยต้องไม่ติดลบนะครับหน่วยเป็นโวลต์เพราะฉะนั้นเนี่ย สองจุดเจ็ดเจ็ด เนี่ยมันก็จะตรงกับ ไอช็อตนี้นะครับ นี่ตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับเฉลยข้อนี้จะเห็นว่าข้อสอบ online นี่ไม่หมูนะครับไม่หมูความยากมันอยู่อย่างเดียวก็คืออ่านโจทย์ปาไปแล้วเกือบหนึ่งนาทีเนี่ยเพราะว่าข้อสอบแต่ละข้อให้ทำนาทีครึ่งใช่ไหมเฉลี่ยอ่านโจทย์ก็เกือบหนึ่งนาทีละตั้งตัวเลขกดเครื่องคิดเลขอีกนะครับน้องทำได้ครึ่งหนึ่งน้องก็โคตรเก่งแล้วนะครับตัวนี้แต่พี่ก็จะพยายามช่วยเต็มที่นะครับอ่า